สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับก็จะมารีวิวเจ้าตัวเขียงที่สามารถ เป็นแบบที่ใส่เขียงนะครับ ที่สามารถปล่อยแสง UV ได้นะครับ แล้วก็มีตัวมีด ให้มาให้นะครับ3อัน แล้วก็มีตัวเขียงที่แบบแบ่งประเภทการใช้งานนะครับ เราไปดูกันเลยดีกว่าครับว่า เจ้าเขียงตัวนี้ทำงานกันยังไงนะครับ แล้วก็สำหรับเพื่อนๆที่สนใจในตัวสินค้านะครับ สามารถสั่งซื้อร้านผมได้นะครับ อยู่ใต้ลิงก์ด้านล่างเลยนะครับก็เราไปดูสาธิตกันเลยดีกว่าครับ อันนี้เราก็จะแกะกล่องให้ดูกันเลยนะครับอันนี้ก็เป็นของที่ให้มาจะมีตัวแท่นใส่เขียงนะครับ แล้วก็เขียง3อัน แล้วก็มี power bank มีสายนะครับ แล้วก็มีมีด3อันนะครับ เป็น3ไซส์ นี่ก็จะใส่เข้าไปตามล็อกนะครับ จะล็อกพอดีเลยครับ นี่ก็ใช้งานง่ายมากนะครับ แล้วก็สวยงามหรูหรานะครับ แล้วก็ มีความปลอดภัยด้วยครับ เพราะว่าเราแยกประเภทเขียงเนี่ย แล้วก็มีการฆ่าเชื้อด้วยแสง UV เนี่ย ก็โอเคมากๆเลยครับ ตอบโจทย์ในการทำงานนะครับ เพราะว่า ความสะอาดเนี่ยสำคัญมากในการทำอาหาร เพราะว่าการใช้เขียงที่แยกประเภทเนี่ยจะช่วยลดความเสี่ยง ในการแบบเกิด การปนเปื้อนนะครับ ระหว่างของดิบของสุกอย่างเงี้ยอันตรายมากเลยนะครับ มีแบบ พยาธิหรือว่าแบบ จะมีแบบสารที่แบบอันตรายถึงชีวิตเลยก็มีนะครับ การใช้เขียงแยกประเภทเนี่ยก็ดีต่อสุขภาพแล้วก็คนรอบข้างด้วยครับ อันนี้ก็จะใส่ลงไปนะครับ แดงส้มเขียว แดงส้มเขียวนะครับ ถือว่าเป็นสินค้าที่ ตอบโจทย์นะครับ ในคนที่รักสุขภาพ อันนี้ก็กดเปิดเครื่องก็กดง่ายๆนะครับ กดปุ่มเดียวก็ทำงานได้เลย อันนี้ก็ตัวเครื่องเริ่มทำงานแล้วนะครับ แต่ว่าเราจะมองไม่เห็นแสงเพราะว่าแบบ จะป้องกันนะครับ ไม่ให้แสงออกมาเราก็ต้องเอาเขียงออกมานะครับ เพื่อเราอยากเห็นว่าด้านในเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกมาหมดเลยนะครับ จะได้เห็นว่าข้างในแบบมีแสงจริงไหม สำหรับคนที่สนใจสินค้าก็สามารถสั่งซื้อร้านผมได้นะครับ ที่ใต้ลิงก์ด้านล่างเลย ขอบคุณมากครับ